ไทยน่ารู้
แต่ยูน่ารัก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสำนวนดีพี่มาบอก
สวัสดีค่ะ สำนวนดีพี่มาบอก
วันนี้อยู่กับพวกเราสองคน ดิฉันนางสาวสาสนีบุญมาตุ้มค่ะ
และดิฉันนางสาววรนุชหนูเท้าค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสำนวนแพะรับบาป แต่เอะทุกคนรู้ไหมคะว่าแพะรับบาปมีที่มาจากอะไร คุณอีฟรู้ไหมคะ
รู้ค่ะ แพะรับบาปมีต้นกำเนิดมาจากชาวยิว และชาวยิวเป็นต้นกำเนิดของศาสนาคริสต์ และมีความเชื่อว่าทุกคนเกิดมาย่อมมีบาปและก็ต้องไถ่บาปค่ะ เลยนำแพะมารับบาปแทนตัวเอง และก็ไถ่บาปแทนตัวเองค่ะ
ในสำนวนไทย แพะรับบาปมีความหมายว่า คนที่รับโทษแทนคนที่ทำผิด
หรือคนที่รับผิดแทนคนที่ทำผิดค่ะ
ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ
ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ
เธอส่งโพยให้นพชัยหรือเปล่า
เปล่านะครับครู
ครูตรวจข้อสอบละ ก็มีแค่เธอกับลีลาดาสองคน ที่ทำถูกต้องทุกข้อ จนน่าจะสามารถทำโพยแผ่นนั้นขึ้นมาได้ แต่ลีลาดาอยู่คนละห้อง นั่งก็ไกลกันจากนพชัย จะส่งโพยให้กันได้ยังไง แต่เธออยู่ห้องเดียวกัน เป็นเพื่อนกันกับนพชัย แถมยังนั่งติดกันอีกด้วย
หรือข้อสอบครูหลุดครับ ถ้าสมมติว่าข้อสอบครูหลุดก่อน การที่หมูจะมีโพยคำตอบถูกทั้งหมดก็เป็นไปได้นะครับ
นี่เธอไม่ยอมรับ และยังหาว่าครูทำข้อสอบหลุดงั้นเหรอ
เปล่าครับครู
ถ้าข้อสอบหลุด แล้วโพยนั้นเป็นของนพชัยจริง ทำไมเวลาสอบใกล้จะหมดแล้ว นพชัยเพิ่งลอกไปได้20 กว่าข้อเองล่ะ เธออย่ามาแถเลยมันไม่เนียนธนพล
หมู เรามีเรื่องจะคุยด้วย
งั้นเราไปก่อนนะ
ครูศิลดาเพิ่งเรียกเราไปเจอ ครูก็คิดว่าเราส่งโพยให้แก แกไปบอกความจริงครูเขาด้วย ว่าแกได้โพยมาจากใคร
โทษว่ะ กูขายเพื่อนไม่ได้
แต่กูต้องมาซวยเพราะมึงนะเว้ย
คะแนนกูก็โดนตัดเหลือศูนย์ไปแล้วไง มึงจะเอาอะไรจากกูอีกวะ
ในตัวอย่างเราจะเห็นว่าธนพลต้องมารับโทษแทนคนที่ทำผิด ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำผิดค่ะ
ดังความหมายของแพะรับบาปค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ